สวัสดีครับ Android Auto Thailand รีวิวในส่วนของ Honda Accord G8 ตัวนี้เป็นรุ่นมี Navi มาใส่จอตรงรุ่น 9 นิ้วนะครับ พร้อมระบบ CAN bus ตรงรุ่นนะฮะ ระบบ control อะไรใช้งานได้นะครับ ตอนนี้กล้องถอยหลังเดิมเปลี่ยนให้คมชัดกว่าเดิมนะครับแบบ Full HD นะฮะนี่ฮะคมชัดกว่าเดิมเยอะมากนะครับผมแบบนี้เลย นะครับผม คมชัดสูงมากนะครับ แล้วก็ระบบส่วนของเพิ่มเสียงลดเสียงด้านล่างก็ใช้ได้นะฮะ ระบบ FM เดิมถ้าเกิดใช้ก็กดที่ FM เดิมนะฮะนี่เป็นระบบทัชสกรีนนะครับ นี่นะครับแรม8 ROM 128 ของ HDM นะฮะ สวยงามฝั่งข้างในแบบนี้เลยนะฮะ เหมือนของเดิมนะครับผม สวยงามมากนะครับ แล้วก็สามารถใช้ Google Map สามารถใช้ดู Netflix โหลดแอปเพิ่มเติมผ่าน Play Store ได้เลยนะครับ แบบนี้ฮะ มี Netflix Play Store โหลดเพิ่มเติมได้นะครับผม งานสวยงามมากนะครับ เพิ่มในส่วนของ Google Map ได้นะครับ ตัวนี้โหลดเพิ่มเติมได้เลยนะครับ นี่นะฮะ ระบบเดิมครบๆแบบนี้เลยนะฮะ CD ล่างจะใช้งานไม่ได้นะครับ ไม่ต้องใช้แล้วนะครับ โบราณนะฮะโหลดผ่านใส่เมมแล้วก็ดูได้เลยนะครับผม นี่นะครับ แบบนี้เลยนะฮะ เป็นในส่วนของ Accord G8 navi ตัวมี Navigator นะฮะ รุ่นมี Navigator ก็ทำได้นะครับ นี่ฮะ ดูหนังในรถได้เลยนะครับผม สวยงามคมชัดสูงมากนะครับ แล้วถ้าเกิดใครอยากฟัง FM ก็กดไปที่ระบบ FM เดิม นี่ใส่เกียร์ถอยภาพก็ตัดเป็นกล้องถอยให้นะฮะ ใครสนใจงานติดตั้งแบบนี้สามารถติดต่อได้ที่ Android Auto Thailand ได้เลยครับผมวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ
ติดหมอศิริราช
หมอศิริราช
ไม่เหนื่อยหรอกพ่อ หนูทำได้ เพราะที่